ทุกคนนั่งในท่าถนัดของตนเองนะจ๊ะ ตั้งกายให้ตรงกำหนดสติไว้เฉพาะหน้า ความรู้สึกทั้งหมดของพวกเราอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจออกมา จะจับลมหายใจเป็นฐานเดียว3ฐาน7ฐานก็ได้ตามแต่ความถนัดของตน จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เราเคยชินมาแต่เดิม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 ญาติโยมหลายท่านก็วิตกกังวล ว่าพรุ่งนี้จะไปเลือกตั้งอย่างไร ซึ่งความจริงแล้วการปฏิบัติกรรมฐานนั้นเรื่องความวิตกความกังวลต่างๆเขาให้ตัดทิ้งให้หมด เพราะว่าเรื่องของพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง เราต้องเอาเรื่องของปัจจุบันคือตอนนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้น เมื่อความรู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้าออกเฉพาะหน้าคือการอยู่กับปัจจุบัน ถ้าหากว่าเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกจริงๆความกังวลทั้งหมดก็จะหมดสิ้นไปเอง แล้วคอยระมัดระวังไว้อย่าให้นิวรณ์ห้ากินใจของเราได้ คืออย่าให้มีกามฉันทะ ได้แก่ความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ตลอดจนถึงธรรมารมณ์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับระหว่างเพศ เว้นจากพยาบาทคือการโกรธเกลียดอาฆาตแค้นคนอื่น ความโกรธเป็นสิ่งที่มีได้ตามปกติ แต่อย่าเกลียดฝังใจและอย่าไปอาฆาตแค้น เพราะว่าจะทำให้กลายเป็นไฟเผาใจเราอยู่ตลอดเวลา เป็นต้นเหตุให้กิเลสเจริญงอกงามได้ ให้ละเว้นจากถีนมิทธะ คือความง่วงเหงาหานอนขี้เกียจในการปฏิบัติ หลายต่อหลายท่านตั้งใจดี อยากจะปฏิบัติให้ดี แต่ก็เกียจคร้าน ไม่ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติจริงๆ ก็ถือว่าโดนถีนมิทธนิวรณ์ครอบงำอยู่ ให้ละเว้นจากอุทธัจจกุกุจจะคือความหงุดหงิดกลัดกลุ้มฟุ้งซ่านรำคาญใจ เว้นจากวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในผลการปฏิบัติ ถ้าระมัดระวังกำลังใจของเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกจริงๆ นิวรณ์ทั้งห้าที่กล่าวมานี้ก็ไม่สามารถจะกินใจของเราได้ แล้วการปฏิบัตินั้นต้องเป็นคนจริงจังจริงใจมีสัจจะ ถ้าตั้งใจว่าเวลา 15 นาทีนี้ 20 นาทีนี้ หรือว่าครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมงนี้ เป็นเวลาในการปฏิบัติ เราก็ต้องทำให้ได้ครบตามนั้น เมื่อกำลังใจเริ่มทรงตัวก็ให้กำหนดใจแผ่เมตตาไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกภูมิทุกหมู่ทุกเหล่า ตั้งใจว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใคร เรายินดีเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั่วโลก เมื่อแผ่เมตตาจนกำลังใจทรงตัวแล้วก็มาทบทวนศีลของเรา ว่าศีลห้าหรือศีลแปดที่เรารักษาอยู่นั้นมีอะไรบกพร่องบ้าง ถ้ามีสิกขาบทไหนที่บกพร่องให้ตั้งใจว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราจะมีศีลห้าศีลแปดที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาระมัดระวังรักษาไว้ ไม่ละเมิดศีลด้วยตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นละเมิดศีล ไม่ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นละเมิดศีล เมื่อทบทวนศีลทุกสิกขาบทจนบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว ก็มาดูว่ากำลังใจของเรามีความเคารพในพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงหรือไม่ ยังมีการล่วงเกินในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจอยู่หรือไม่ ถ้าหากว่ามีก็ให้น้อมจิตน้อมใจขอขมาพระรัตนตรัย แล้วหลังจากนั้นก็ให้ตั้งหน้าตั้งตาประคับประคองรักษาอารมณ์ใจของเรา อย่าให้มีการล่วงเกินในคุณพระรัตนตรัย ลำดับสุดท้ายก็ให้รู้ตัวอยู่เสมอว่าชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยง ความตายสามารถมาถึงเราได้ตลอดเวลา ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าหากว่าตายแล้วเราจะไปไหน ถ้าหากว่าลงสู่อบายภูมิก็ประกอบไปด้วยความทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องทุกข์ยากลำบากกับความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมก็พ้นทุกข์ได้ชั่วคราว เผลอเกิดใหม่เมื่อไหร่ก็ทุกข์อีก มีสถานที่เดียวที่จะพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริงคือพระนิพพาน ให้ทุกคนตั้งใจว่าถ้าหากว่าเราสิ้นชีวิตลงไป ขอไปอยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนพระนิพพานเท่านั้น เมื่อปรับสภาพกำลังใจของเรามาถึงระดับนี้แล้วก็ย้อนไปดูลมหายใจเข้าออกของเรา ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ตามดูตามรู้ลมหายใจไปตามปกติ ถ้ามีคำภาวนาอยู่ก็ตามดูตามรู้ลมหายใจและคำภาวนาของเราไป ให้ทุกคนประคับประคองรักษาลมใจอย่างนี้ไว้จนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ทุกคนค่อยๆถอนสมาธิออกมานะจ๊ะ แบ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งที่สมาธิของเรา ความรู้สึกส่วนใหญ่ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลกันต่อไป